พันธกิจครอบครัวร่มเย็น จะมีคนเห็นแต่แสงสว่าง ทาง นำเราเดินร่วมกัน ทางเดียวเท่านั้นนำโดยพระเยซู แต่ละคนเดินทางไกลไม่เท่ากัน แตกต่างกันโดยวัยและหน้าตา แต่ในใจเรามีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือทำตามพระมหาบัญชา ขยายเขตแดนให้กว้างไกล
สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่ ช่วงเวลารายการชีวิตกับการทรงนำ ตอนที่ 6 เราจะนำท่าน เข้าไปสู่ในช่วงตอนที่ 6 นี้ นั่นคือ ที่มา ของเรื่องราวผู้รับใช้พระเจ้า หนึ่งเดียวสยามเมืองยิ้ม เราจะพาท่านไปสู่เรื่องราวของท่านวีรชัยโกแวร์ ลงสู่ รายละเอียดบางช่วงบางตอน ของการเริ่มต้นของชีวิต ที่เกิดมาในแผ่นดินโลกนี้ และ ได้ถวายตัวรับใช้แด่พระเจ้า ตั้งแต่เยาว์วัย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ย่อมมีที่มาที่ไปครับ เราจะเริ่มต้นพูดถึงที่เมืองเย ซึ่งมากไปด้วยเสน่ห์ในทางตอนใต้ของพม่า เป็นเมืองหลวงของชาวมอญใหม่ที่มีชายแดนติดกับหมู่บ้านหัวหิน ตำบลนครชุม จังหวัดราชบุรีของไทย เมืองนี้แม้จะไม่ค่อยมีคนคุ้นหูนัก สำหรับนักท่องเที่ยว แต่ สำหรับบรรดาชาวออฟโรด ที่ชอบ การ พบกับความยากลำบากในการเดินทางไปไหนมาไหน ก็ย่อมจะรู้ที่นู่นที่นี่มีอะไร เมืองไหน ตำบลไหน อยู่ที่ไหน เมืองเยนี่ถือเป็นเหมือนสวรรค์บนดินเลยนะครับ เพราะว่า เส้นทางการเดินทางไปที่นั่นเนี่ย เขาว่ายากลำบากหรือโหดมาก เพราะว่ามีทั้งหุบเขาสูงชัน และลำธารลึก โตกผาหินผา ลำธารที่การเดินทางทำให้ดูตื่นเต้น เพราะมีอันตรายจากกองโจรชายแดน และกองกำลังติดอาวุธชนเผ่าต่างๆนับไม่ถ้วน ตลอดการเดินทางในป่าดิบนั้น ถือเป็นความท้าทายที่หายากยิ่งนัก ท่านผู้ฟังรายการครับ ชนเผ่าต่างๆนั้นการลบลาฆ่าฟัน แย่งดินแดนแย่งพื้นที่ ที่จะอยู่อาศัย ก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ครั้งนั้น จนบัดป่านนี้ก็ยังมีคุกรุ่นกันอยู่ เรามาย้อนกลับไปเมื่อตอนศตวรรษที่ 20 เมืองเยนะเป็นสถานีเผยแผ่พระกิตติคุณ นิกายโปรเตสแตนต์ของมิชชันนารีคณะคริสตจักรของพระคริสต์แห่งอังกฤษ โดยมี ศาสนาจารย์ฮาริเดย์กับครอบครัว และ ศาสนาจารย์อัลเฟล อีฮัดสันเป็นแกนนำในการมาประกาศณผืนแผ่นดินแถบนี้ ท่านผู้ฟังครับ ต่อมามิชชันนารีคณะนี้เนี่ยทราบว่ามีชาวมอญอพยพมาอาศัยอยู่ในประเทศสยาม หรือที่ผมพูดว่า หนึ่งเดียวสยามเมืองยิ้ม หรือวีรชัยโกแวร์ที่ผม ได้ ชื่นชมในความตั้งใจดีของท่านที่จะรับใช้พระเจ้านำพระกิตติคุณ มาจนสุดปลายแผ่นดินโลกที่ท่านได้ ดำเนินชีวิตมา เรามากล่าวถึงเมืองเยเนี่ย จนกระทั่งมาถึง ชาวมอญอพยพ ที่มาอาศัยอยู่ในแผ่นดินสยาม ก็ตรงที่บริเวณลุ่มน้ำแม่กลองเนี่ยนะครับ ในปีค.ศ. 1903 ศาสนาจารย์ฮัดสัน จึงได้รับมอบหมายให้เดินทางเข้ามาเผยแผ่ศาสนา โดยเดินทางบุกป่าฝ่าดงเข้ามา ตรงที่ด่านเจดีย์3องค์นั่นแหละครับ อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี เจดีย์3องค์มีประวัติที่มาที่ไป ถ้าท่านได้ศึกษาก็จะรู้ ตรงนั้นจะมีบังเกอร์ของทหารอยู่ตรงจุดชายแดนนั้นเลย เพราะเป็นช่วงชายแดนระหว่างไทยพม่าพอดี ปืนกระบอกโต ทหารยามจะอยู่ที่นั่นตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ละสายตา เพราะมีชนเผ่าต่างๆยังลบลาฆ่าฟัน หนีเตลิดเปิดกระเจิงกันมาข้ามมาฝั่งไทยก็มี ก็ต้อง ผลักดันให้ออกไป นั่นคือสังขบุรี ตำนานของเจดีย์3องค์ที่เล่ากันมานานของกาญจนบุรี และจากนั้นอาจารย์ก็ได้โดยสารเรือยนต์มาถึงตำบลนครชุม อำเภอบ้านโป่ง เพราะเป็นชุมชนใหญ่ของชาวมอญ ที่ตั้งอยู่สองฟากแม่น้ำแม่กลอง ที่มาของแม่น้ำแม่กลองก็อยากจะพูดให้ฟังสักนิดหนึ่งเพราะผมเคยอยู่ที่นั่นมาหลายปีพอสมควร แม่น้ำแม่กลองก็คือปากอ่าวสมุทรสงครามนั่นแหละครับ แม่กลองก็คือ บริเวณนั้นก็เรียกว่าแม่น้ำแม่กลอง ก็จะมีน้ำขึ้นน้ำลงน้ำเค็มน้ำจืด ในบางเวลา เราก็จะรู้ว่าจากสมุทรสงครามหรือแม่กลอง ก็จะมาจังหวัดราชบุรี ก็ต้องมีเส้นทางของแม่น้ำลำคลอง เลาะมาหรือเดินทางมา จาก แม่กลองถ้าเรามาจากแม่กลองก็จะไปอัมพวาอัมพวาก็ไปบางนกแขวก ขึ้นบางคนทีนั่นแหละครับแล้วก็เลาะมาจนกระทั่งถึง จังหวัด ราชบุรี สมัยนั้นถนนหนทางยังไม่มีให้ได้วิ่งกันนักน้อยมากเหมือนทางในชุมชน ฉะนั้นแม่กลองจึงเป็นที่ผมพอจะเล่าให้ฟังได้บ้าง ว่าเดี๋ยวนี้สิ่งที่ยังให้เห็นอยู่ ก็คงมีน้อยลงแต่ที่อนุรักษ์กันอยู่ก็คือที่อัมพวาแหล่งท่องเที่ยวณปัจจุบัน เมื่อมาอยู่ที่ ตำบลนครชุมอำเภอบ้านโป่ง ซึ่งชาวมอญอยู่ที่นี่ แล้วเมืองเยยังถือเป็นเมืองสำคัญในประวัติศาสตร์นะครับ เพราะเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตของวีรชัยโกแวร์อีกด้วย เพราะว่าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของมองเพ มองเพนี่โกแวร์นี่ซึ่งเป็นลูกครึ่งมอญพม่า และเป็นปู่แท้ๆอีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในยุคนั้นอย่างยิ่งใหญ่เขตนั้นต่อชีวิตและงานรับใช้ของวีรชัยโกแวร์ มองเพนี่เป็นมิชชันนารีสังกัดคณะนี้และครอบครัวได้อพยพจากเมืองเย ก็เข้ามาอยู่เมืองไทยพร้อมกับครอบครัว ของ ศาสนาจารย์ฮาริเดย์เมื่อประมาณปี 1910 แต่ท่านได้ไปเริ่มงานประกาศพระกิตติคุณในหมู่ชาวมอญ ที่ตำบล สำเภาล่ม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วค่อยมา ย้ายไปอยู่ที่นครชุม ท่านผู้ฟังครับ มองเพนี่มี ลักษณะ ขาวท้วมครับ พูดภาษาไทยนะไม่ค่อยชัดแหละครับ แต่ก็พูดจาไพเราะน่าฟัง เขาเป็นคริสเตียนที่รักพระเจ้ามาก การอธิษฐานนั่นคือชีวิตลม หายใจเข้าออกเลยทีเดียว ตอนเคยอยู่พม่าน่ะเคยเป็นผู้ช่วยแพทย์แผนปัจจุบันต่อมาก็อยู่ในเมืองไทย เขาก็มักจะเดินทางไปรักษาคนเจ็บคนป่วยตามหมู่บ้านต่างๆ โดยเฉพาะ บ้านนครชุม กับบ้านม่วง และบางครั้งก็รักษาคนไข้ที่ สถานประกาศนครชุมหรือที่เรียกกันว่า บ้านฝรั่งดงตาล ชุมชนแถวนั้นเดี๋ยวนี้คงไม่มีหลงเหลือให้เห็นแล้วนานมาก วีรชัยรำลึกถึงความหลังครั้งเมื่อยังเป็นเด็กก็เล่าและนึกถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านมา ปู่เพเนี่ยเป็นคนมีเมตตาจิตสูง ก็ทำให้วีรชัยได้เห็น และได้ เรียนรู้ชีวิต ของปู่ คนไข้ที่ไม่มีเงินมารักษาก็จะรักษาให้ฟรีๆเลยครับ หรือจะนำค่ารักษามาจ่ายเมื่อไหร่และเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีดอกเบี้ยไม่คิดให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้แต่อยากรักษาให้เขาหาย นั่นคือจิตใจของท่าน และได้เผยแผ่ศาสนา ชาวบ้านจึงเรียก ท่านด้วยความเคารพและยกย่องในจิตใจของท่าน ว่าครูเพ ซึ่งมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ได้ติดตาตรึงใจวีรชัย จนเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นแหละครับ ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับจนได้ก่อตั้งเป็นมูลนิธิพันธกิจสัมพันธ์เมตตา ในเวลาต่อมาและปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ ก่อนจัดรายการนี้เพียงวันเดียวผมได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์ชวนพิศโกแว ผมฟังน้ำเสียงของท่านพูด แม้จะมีเสียงสั่นเครือ แต่ท่านมีสันติสุขและมีความสุขอย่างมากที่ได้เอ่ยคำนี้ ดิฉันไม่แน่ใจและไม่นึกเลยว่า ลูกชายคนโตมีชัยโกแว จะมารับใช้พระเจ้าเพราะตอนท้ายก่อนที่อาจารย์วีรชัยท่านจะไม่อยู่ ได้มาอยู่ประมาณ2 ปีเท่านั้นแต่วันนี้ ประกาศตนเองว่าจะรับใช้กับพระเจ้าและไปได้ดูบ้านเด็กกำพร้าที่เชียงคำและได้ทำอะไรต่ออะไร ตามความคิดในคนยุคใหม่ที่เห็นพระคุณของพระเจ้าที่ช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินต่อครอบครัวของท่าน วีรชัยโกแว นี่คือความสุขลึกๆและ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่อาจจะสะท้อนใจบ้าง แต่ก็เป็นสันติสุขที่เกินความเข้าใจของผู้เป็นแม่ ที่ลูกชายคนโต มารับใช้พระเจ้าเหมือนพ่อผู้จากไป ท่านผู้ฟังครับ หลังจากการอพยพมาตั้งถิ่นฐานในเมืองไทยของปู่ และทั้งบุตรและภรรยาของมองเพก็เสียชีวิต จึงได้แต่งงานใหม่กับสวนหญิงไทยเชื้อสายมอญ แห่งบ้านสำเภาล่ม นั่นก็คือ ตำบลเสากระโดง อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน ซึ่งเมื่อตอนที่1ถึงตอนที่5นะผมได้เล่าถึงการรับใช้ของอาจารย์วิรชัยโกแวร์โดยให้ขุนศึกอย่างอาจารย์ประคองโพธิ์ศรีทองไปประกาศที่บางปะหัน แล้วก็จากนั้นก็ไปใช้ชีวิตคู่อยู่ที่นครชุมจนกระทั่งมีบุตรชายด้วยกันคนหนึ่งชื่อสละ และบุตรสาว2คนชื่อเกสรและดอกไม้ ต่อมาสละได้แต่งงานกับสาวสวยชาวมอญชื่อ เคิร์ฟ และมีบุตรด้วยกัน3คน คือสมานสมัคร และสลัด นั่นคือ วีรชัยโกแวร์ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของวีรชัยโกแวร์ ถือกำเนิดเกิดขึ้น ในชีวิตและประกาศตนยอมถ่อมใจลง แทบพระบาทของพระเจ้ารับใช้ กว่า60ปีในชีวิต เด็กชายสลัดจึงได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาในโลกนี้ณที่หมู่บ้านหัวหินตำบลนครชุมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่28มกราคม 1941 ก็คือพ.ศ. 2484 ท่านผู้ฟังรายการครับ มันเป็นความ ช่างดีใจ สำหรับมวลมนุษย์ทั้งหลาย ที่ได้ฟังพระกิตติคุณ ข่าวประเสริฐข่าวดี จาก วีรชัยโกแวร์ ท่านได้ออกไปประกาศพระกิตติคุณ อย่างไม่ยอมท้อแท้และอดทนจนสุดปลายแผ่นดินโลก60 ปีแห่งชีวิต60 ปีแห่งความพยายามด้วยความอดทน กำลังเรี่ยวแรงไม่มีหมด เพราะพระเจ้าทรงเติมกำลังให้กับท่านอยู่ตลอดเวลา ความอดทนตั้งอยู่ตรงหน้าถูกปักหมุดว่าจะต้องไปให้ถึงหลักชัย พระเจ้าจะทรงนำและพระเยซูเดินเคียงข้างเป็นสหายเลิศสำหรับวีรชัยโกแวร์อยู่เสมอ ครับวันนี้เราได้พูดถึง ที่มาที่ไปของวีรชัยโกแวร์ให้ท่านได้รับรู้ และว่าวันนี้ บุตรชายมีชัยโกแวร์ ได้มารับใช้พระเจ้า ในมูลนิธิพันธกิจสัมพันธ์เมตตาดูแลอยู่ที่บ้านเชียงคำเป็นหลัก ท่านผู้ฟังครับ ท่านได้ฟังวันนี้ ก็ขอให้ถ้อยคำต่างๆที่ท่านแบ่งปันเอาไว้ จงเป็นพระพรแก่ชีวิตสำหรับทุกท่านแล้วเราพบกันตอนต่อไป สวัสดีครับ
Sharing love today แบ่งปันรักวันนี้ ใช้ทุกนาที บอกโลกนี้ถึงความรักที่จริงใหญ่ Sharing love today แบ่งปันรักที่เต็มล้นข้างในไหลจากดวงใจ คือรักยิ่งใหญ่จากเบื้องบน แต่ยังมีแสงดวงดาวสดใสพรางพราวที่เบื้องบน เติมเต็มแต่งแต้มใจคนในคืนที่แสนว่างเปล่า คือรักจากพระเยซูส่องแสงทำกลางความมองเศร้า ให้เราแล้วเราแล้วเราเต็มเปี่ยมความหวัง รอพระองค์